แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะปราบปรามการค้ายาเสพติดรวมไปถึงการจับกุมผู้เสพติดมาบำบัดดังที่ปรากฏเป็นข่าวตามสื่อมากมายเพียงใดก็ตามแต่อุปกรณ์การเสพยาเสพติดกลับมีการวางขายอย่างเกลื่อนกลาด ไม่เกรงกลัวกฎหมายตามท้องตลาดทีมข่าวเฉพาะกิจได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตลาดนัดใหญ่ๆในเขตกรุงเทพมหานครหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่าพบเห็นการค้าขายอุปกรณ์เสพยาเสพติด วางขายกันอย่างมากมายหลากหลายที่ หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนทีมข่าวเฉพาะกิจจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบยังตลาดนัดสะพานพุทธที่มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลือกซื้อสินค้าและเดินชมบรรยากาศการค้าขายกันในยามค่ำคืนที่ดูเป็นเหมือนดังปกติ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ถูกวางขายกันอย่างเปิดเผยนั่นก็คืออุปกรณ์การเสพยาเสพติดชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสพยาไอซ์กัญชาและอื่นๆอีกมากมายถูกมาวางขายอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย ซึ่งร้านที่วางขายอุปกรณ์ต่างๆนั้นมีมากมายหลายร้าน และแต่ละร้านก็อยู่ไม่ห่างกัน ถึงแม้ว่าตลาดนัดสะพานพุทธจะอยู่ไม่ห่างจากสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังเพียงไม่กี่ร้อยเมตรก็ตามแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเหตุใดพ่อค้าอุปกรณ์เสพยาเหล่านี้จึงวางขายกันโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายหรือการถูกจับกุม ตลาดนัดสะพานพุทธถูกกล่าวขานบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กถึงความอันตรายจากอาชญากรรมรวมไปถึงการทำร้ายร่างกายเพื่อชิงทรัพย์จนทำให้เกิดคำถามขึ้นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากนั้นเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมินเฉยต่อหน้าที่หรือไม่ ถึงแม้ปัจจุบันจะมีการเพิ่มสปอตไลท์บริเวณสะพานพุทธเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเพิ่มขึ้นก็ตามแต่ก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากเข้ามามั่วสุมรวมไปถึงดื่มเครื่องดื่มมึนเมาบนสะพานกันอย่างมากมาย เช่นเดียวกับตลาดนัดคลองหลอดที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม ที่ทีมข่าวเฉพาะกิจได้ลงพื้นที่ตรวจสอบหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการวางขายอุปกรณ์เสพยากันอย่างโจ่งครึ่มไม่เกรงกลัวกฎหมายด้วยเช่นกัน ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่ามีการวางขายอุปกรณ์เสพยาเสพติดอยู่ภายในตลาดนัดถึง3จุดถึงแม้ว่าในคืนดังกล่าวจะมีการตั้งด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจบนถนนด้านหน้าและด้านหลังของตลาดนัดคลองหลอดก็ตาม อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดหากเป็นสถานที่สาธารณะเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งถือว่ามีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ก็ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยให้มีการมั่วสุมในพฤติกรรมในทางที่ไม่ดี และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควรจะต้องหามาตรการสอดส่องตรวจตราเพื่อป้องกันไม่ให้การขายอุปกรณ์เสพยาแพร่ระบาดไปสู่เยาวชนได้โดยง่ายเพราะเยาวชนเหล่านี้คือลูกหลานและอนาคตของเราทุกคนนั่นเอง ณัฐพล ทุมมาทีมข่าวเฉพาะกิจสปริงนิว รายงาน